สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mini World Block Art เช่นเคยนะครับ อาจจะลงคลิปช้าเพราะว่า ปัญหาเรื่องเรียนแล้วก็คิดไม่ออกนะครับ สมองตันหมดแล้วนะ โอเคนะครับ อืม เราจะมาเล่นเกมนี้กันเลย มีคนขอมาว่าให้เล่นเกม Roblox แต่ว่า Roblox มันอัดไม่ได้ ไม่รู้เป็นบ้าอะไรของ Roblox นะครับ Roblox บ้า ไม่ได้ด่าเกมเขานะ โอเค มาไม่เป็นไร ช่างมัน เอาเล่นเกมมินิเวิลด์นะ ทำไมมันเงียบเช่นดี เงียบมาก เงียบมากเลยสายลับนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บ้านสีแดง สีแดงแกเห็นฉันได้ไง มาแล้ว มาดิ เฮ้ย สีแดง เฮ้ย สีแดงเราเจอคนเซียนเกมแล้วทุกคน ดีใจ มาเร็ว มาเร็ว มามา มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็วโผล่มา ไม่ไม่โผล่มาเลย เปิดมุมมองกล้องแบบนี้แม่ง นะครับ เอ้ย มันมา มันมา เล่นยากมากเลยมุมมอง มุมมองแบบนี้ เฮ้ย ได้เสียงไปนั่น รู้สึกว่าผมได้ยินเสียงของมัน เหมือนว่า เอ๊ะ มันอยู่นู่น มันอยู่นู่น นั่งรอคอยเธอที่สามปีแล้ว ก็ยังไม่มา เฮ้ย โอ้โห ยิงโคตรเร็ว แม่งเลย โอ้โห โหดสัตว์รัสเซียจริง คนนี้นี่ อันนี้เขาอยู่หลังกำแพง แล้วไง แล้วไง อยู่หลังกำแพงแล้วไง เฮ้ย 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 อะไรตรงนู้นวะ ไข่เขาเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่ เฮ้ย คนเขาเซียนเกมที่สุดแล้วอ่ะ เฮ้ย เขาโหดจริง โหดจริง โหดจริง เว้ยเว้ยเว้ย จุ๊บ เฮ้ย โหดสัตว์รัสเซียจริงคนนี้ เฮ้ย หลบหลบหลบ หลบหลบโผล่โผล่อะหลบหลบโผล่โผล่ ตอนนี้เขาหลบหลบโผล่โผล่นะครับ เขาหลบหลบโผล่โผล่ ขอโทษที่ เออ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะครับ ขอปรับก่อนนะ เสียงดนตรีก็มีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ว้าย โอ้โห หนีมาอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้การแล้ว โอ้โห แม่ง อย่างโหด โอ้โห แม่งเอ้ย โคตรโหด นี่มันคนที่โหดที่สุดในโลกแล้ว โอ้โห เขามาโผล่ตอนที่เรายิงอ่ะ งั้นเราก็ต้องทำเสียงหลอกเขา เอ๊ะ โดนยิงได้ไง เฮ้ย โหดจริง โหดจริง คนนี้โหด น่ารักเป็นเพื่อนมากๆ เรียบร้อย อุ้ย ช้างตาย <laughs> เขาคงโกรธมากๆเลย ที่ช้างมันตาย ไม่เป็นไรหรอก อย่างนั้นเราก็ฆ่าช้างของเขาได้ ไม่ใช่ว่าเขาดักอยู่เหรอ ไหนดูดิ เขาไม่ได้ดัก โอเค เขาไม่ได้ดัก เขากำลังดูเขาแบบสุดยอด เรียบร้อยแล้วเขาก็ออก สุดยอด เฮ้ย คนเมื่อกี้โคตรเก่ง เก่งมาก ฝีมือนี่ระดับสุดยอด ผมนี่ไม่ ผมนี่นับถือเลย เฮ้ย ราชาจะมอบอย่างนี้ไม่ได้ ราชาต้องอย่าให้คนที่เห็นความเป็นอย่างนี้ ถ้าเราห้ามขี้หมู เอาไงดีวะ ไม่เคยคนนะมันก็โหด ชิบอะไรดี เลิกป่าสักทีเถอะ มาเรามาต่อที่แมปต่อสู้แมปนึงดีกว่า ไม่เชิงต่อสู้แต่เป็นเชิงแบบไทคูนมากกว่า แล้วก็สามารถโจมตีได้นะครับ พี่น้อง ประชาชน อยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอเค อืม โอเค ข้าวได้ข้าว ต้องเอา แมปนี้ก็ก็ให้เอาข้าวมานี่ครับ เอาหมูมาทำอะไรไม่รู้ เอามาขี้ไง เออทำได้ เราสามารถไปปล้นบ้านคนอื่นได้นะครับ โดยการที่ ฉันอยากไปปล้นบ้านคนอื่น ว่าจะปล้นบ้านทีมแดงก็ได้แต่ว่าเราไม่ปล้น เฮ้ยผิดทาง ไปปล้นด้านเอ่อทีมเหลืองดีกว่า ปล้นบ้านไอ้เหลืองนะครับ ไอ้เหลืองไอ้เหลือง เหลืองอยู่ไหนเหลืองอยู่ไหน ไอ้สวิตช์มันหนึ่งแล้ว ปล้นบ้านเขาก่อน <laughs> รู้ไหมว่าผมจะทำอะไร อีอีอี เอ็กซ์ ดี ตอนนี้ผมมาปล้นบ้านเขาก่อน โอเค มาปล้นบ้านเขาก่อนนะครับ เฮ้ย สีแดงทำอะไร ไม่รู้ กล่อง กล่องมันวางไม่ถูกกันนะเนี่ย อันนึงวางบน อันนึงวางล่าง เกือบตายกัน โอเคครับ ไม่มีใครมาปล้นบ้านเรา ดีเว้ย เฮ้ย โอ้โห หมูขี้แม่งอย่างเยอะเลย นะ นะครับท่านผู้ชม หมูขี้อย่างเยอะ เยอะจริง เยอะจริง เยอะจัง ชินิจัง ไปปล้นบ้านเขามา ยอด ได้มาเยอะเลย คนข้างบ้านน่าจะสงสัยแน่เลยว่าได้อะไรมาเยอะขนาดนั้นว่าเพิ่งเริ่มต้นไม่ใช่เหรอ โอ้ ขี้เยอะ นายมันขี้รัวจริงๆเลยหมูพวกนี้ ตบหน้าเลย จะไปตบหน้าเขาทำไมวะ โอเค เราสามารถฟาร์มได้ อ่าฮะ แล้วก็เอาข้าวมา ปลูก ขยายฟาร์มไป ขยายฟาร์มไป อู้ โอเค ตอนนี้เรา เอ่อ ขอ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะครับ โอ้ ข้าวสาลี เออ ไม่ใช่ข้าวสาลี ถังน้ำ รู้ไหมว่าผมจะทำอะไร มันมีทริคหนึ่งที่สามารถทำให้น้ำมันเป็นอัตโนมัติได้ เดี๋ยวผมมาสอนให้ดู แต่ก่อนอื่นเนี่ย จับเอาขี้พวกนี้ก่อน อ่าฮะ ข้าว เฮ้ย ผมเปลืองมากเลยนะเนี่ย ให้ข้าวกับต้น ข้าวแค่เดียว ไม่เป็นไร มีต้องข้าวอีก เอ้ย มีข้าวอีกไหมวะ ไม่มีข้าวแล้วอะ แง แงเลย แงเลย โอเค ขอ เอ่อ ไอ้หน้าสองอันหน่อย เออ เมล็ดสองอัน เออ ดีดีดี ขอบคุณครับ โอเคครับ ตอนนี้เราต้องเอาขี้มา ไอ้นั่นนะ เอามาทำ โอเค โอเค มา เอาน้ำสองอันนี้แหละ นี่ แล้วก็อีกอันนึง นี่แหละ ให้ทำอย่างนี้นะครับ แล้วอย่างนี้น้ำจะเป็น infinity เห็นไหม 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 พอต่างตรงนี้ปุ๊บ กลับมาเป็นเหมือนเดิม เพื่อน เพื่อนมาตังไงอะ เพื่อนมาทำอะไรอะ นายเป็นมิตรใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค เขาอาจจะเป็นมิตรก็ได้ เราไม่ดุร้ายขนาดนั้น อุ้ย เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้เดินลอย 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 เพื่อนทำอะไรอ่ะ เพื่อนมาจะอาศัยอยู่บ้านเราอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เฮ้ยจะมาอยู่บ้านเราอย่างนั้นเหรอ โอเค นี่คือวิธีเล่นคร่าวๆแล้วก็จะไปอัปเกรดทุกอย่างมาเอ่อต่อสู้บ้านเธอนะครับ มาทำลายบ้านเธอ เออ แล้วดูแม่งเปิดประตูมาเลย ต้องใช้ข้าวสี่อัน ใช้ข้าวสี่อันแล้วก็ต้อง เอ่อ ทำไมข้าวมันไม่เรียงเป็นระเบียบเลยเหรอ เออ ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เรามีข้าวค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะเสกเอาตัวหนึ่งก็พอแล้วกันนะ นี่คือวิธีเล่นข้าวๆนะครับท่านผู้ชม โอเคแล้วผมก็จะ <laughs> รู้ไหมว่า เอ้ามันไม่โจมตีอ่ะ What เกิดอะไรขึ้น มันไม่โจมตีช่างมันแล้วกันอ่า ก็ขอบคุณคนที่ดูมาถึงนี่เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บาย เย้ ไปแล้วครับ